ทุกคนอยากจะเป็นนี้นะที่หลาย ทุกคนอยากจะรู้ว่าอย่างนี้คือต่อยหนักที่ไหนเลย ส่วนมาก เกือบ 100% นักมวยเมืองไทย ซึ่งมันผิดหลัก หมัดที่คม หมัดที่คมเลยนะไปจะต่อยให้ดู เหมือนทักษะที่สอนไปนะว่าหมัดกระดกศอกท่อนแขนบังหน้าหัวไหล่ชนคาง แล้วทีนี้ความคมมันมาจากไหน จาก ต่อยให้โดน ไอ้ตุ่มนิ้วโป้งสองตุ่ม ตุ่มนิ้วชี้ กับนิ้วกลางมันจะเป็นลักษณะนี้ ต่อยให้โดนอย่างนี้ ไอ้คำว่ามวยหมัดหนักมาจะสอนเพื่อให้เข้าใจกระจ่างว่า คำว่าหมัดหนักไม่จำเป็นจะต้องแบบโดนเต็มๆไอ้หมัดโดนเต็มๆส่วนมากก็ซัดไป แต่ถ้ามันเจอนิ้วโป้งเข้ามาอย่างนี้ เขาเรียกว่าต่อยคม เนี่ยอย่างนี้ต่อยคม โดนเข้าไปตรงนี้ปั๊บมันเหมือนมันกดจิกกดจิกเข้าไปอย่างเงี้ย แต่ไอ้พวกเองส่วนมากก็ต่อยอย่างเงี้ย เนี่ย ความคมมันไม่มี ดีนะที่พี่เปาถามมาจะได้สอนให้รู้ว่าเนี่ยพวกเองต่อยอย่างเงี้ย รู้ป่ะต่อย โดนไม่โดนแต่ละดอกแม่งรู้เรื่องเลย ความหนักมันไม่ได้เกิดจากเนื้อ ไม่ได้หนักจากเรื่องนี้ ความหนักเกิดจากขาพาเราเข้าไปต่อย คือนอกจากจะเกิดความหนักแล้วการ balance การทรงตัวเราก็จะดีขึ้นป๋าต่อยมาหลัง เห็นไหม ถ้าเองต่อยมาหลัง เป็นอย่างนี้ต่างกัน ต่อยมาหลัง ป๋าถึงบอกว่าต่อยเสร็จแล้วดันพลิกตัวออกข้างต่อยเสร็จแล้วดันต่อยมาหน้า หลัง คือความคมคือตรงนี้ทีนี้น้ำหนักหมัด เกิดจากอะไรเกิดจากการเคลื่อนเท้าเคลื่อนลำตัวของเราตั้งหมัดหลังไว้ จัดระยะชกนี่คือระยะชกที่ป๋าอยากต่อยหมัดหลังที่ไหล หนึ่งก้าวเท้า สองแรงส่งกับน้ำหมัดของปัจจุบัน เข้าไปหาเป้า ไม่ใช่ การทรงตัวเราไม่มี ถ้าผู้เองฝึกได้อย่างที่ป๋าทำนะ เองจะไม่มีคำว่าเซมาลงเพราะป๋าหมัด20หมัด30หมัดป๋าก็ไม่มีเซไม่มีลงเลยเพราะจัดระยะการชกได้ดี เนี่ยพี่โยเฟก